สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งในทุกๆวันครับ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำเอาสิ่งใหม่ๆ มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ อย่างในวันนี้ พี่วุฒิและเพื่อนก็นำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับหมายว่าท่านที่ กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครเป็นนายกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครเป็น สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้ที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เรื่องนี้มีประโยชน์ครับ แล้วก็เป็นความรู้ที่ท่านสามารถที่นำไป ปรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน แล้วก็นำไปปรับใช้ ในการ ปฏิบัติหน้าที่ราชการให้ถูกต้องตามระเบียบตามข้อกฎหมายด้วยนะครับ พี่เริ่มต้นแบบนี้ครับว่าคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง เราจะพูดกันในคลิปถัดไปแต่วันนี้เป็นเอาผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนนะครับ ในเรื่องของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับ หมายถึงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หนึ่งต้องมีสัญชาติไทย แล้วเห็นครับว่า ไม่ได้บอกว่ามีสัญชาติไทย โดยการเกิดหรือสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ แต่บอกว่าเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย แล้วก็ มีขยายความอีกครับว่าถ้ามีสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติเนี่ย จะต้องมีสัญชาติไทยที่ได้รับการแปลงสัญชาติมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 5 ปี และมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ณวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกตั้ง และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตการเลือกตั้งติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันเลือกตั้ง โดยเงื่อนไขตรงนี้ดีครับ เช่นถ้าเราอาศัยอยู่ที่อบต.ก็เลือกนายกอบต.กับสบต.เช่นกัน แต่ถ้าอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลก็เลือกนายก เทศบาลกับสท.ในการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับนะครับต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกันครับ 20 วันก่อนวันเลือกตั้งต้องตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ ว่าการอำเภอหรือที่ทำการปกครองท้องถิ่นหรือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหรือเขตชุมชนที่เลือกตั้ง 15 วันก่อนวันเลือกตั้งเจ้าบ้านจะทำหนังสือ จะรับหนังสือแจ้งนะครับเจ้าบ้านจะรับหนังสือแจ้ง รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อให้ตรวจสอบชื่อนามสกุลแล้วก็ที่เลือกตั้ง 10 วันก่อนเลือกตั้งหากเห็นว่าไม่มีชื่อตน หรือมีชื่อ ผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อ มีสิทธิ์เลือกตั้ง ให้ยื่นคำร้องขอเพิ่มหรือถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น หลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้งนะครับก็มีบัตรประชาชนบัตรที่หมดอายุแล้วก็ใช้ได้นะครับ หรือบัตรที่หน่วยงานราชการออกให้ไม่ว่าเป็นบัตรเจ้าที่ของรัฐใบขับขี่หรือพาสปอร์ตหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆในปัจจุบันนี้นะครับในคลิปก่อนหน้าที่พี่ทำไปเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการเลือกตั้งได้ละนะครับ ใน ผู้แทนท้องถิ่นคนที่จะมีลักษณะอย่างไรหนึ่งนะครับต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นรับรู้ปัญหาของท้องถิ่น 2มีคุณสมบัติ ว่าจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม รู้จักเสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว 3. มีการหาเสียงอย่างสร้างสรรค์ ไม่ผิดกฎหมาย 4. เข้าถึง ประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นและก็นำมาแก้ไข โดยเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและปฏิบัติได้จริง 5. เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อ ร่วมกันพัฒนา 6. เป็นแบบอย่างของการรู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม 7. มีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย 8. ไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งเช่นการแจกเงินหรือแจกสิ่งของ อย่าไปเลือกคนทุจริตอย่าคิดขายเสียง เมื่อท่านมีโอกาสที่จะไปทำหน้าที่ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้วนะครับ ไม่ควรเลือกผู้สมัครที่โกงการเลือกตั้งที่เป็นผู้แทนท้องถิ่นในทุกระดับเพราะผู้สมัครที่โกงการเลือกตั้งโดยใช้เงินซื้อเสียงวันละไม่กี่ร้อยเมื่อเข้าไปบริหารเงินงบประมาณ ซึ่งมาจากภาษีของเราเองเนี่ยก็จะไปถอนทุนคืนจะทำให้พวกเราได้รับประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่นไม่เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนสะพาน ที่ใช้ได้ไม่นานก็ชำรุดเสียหายไป ดังนั้นครับ พวกเราต้องไปเลือกตั้งด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยการไม่รับเงินซื้อเสียง หรือประโยชน์อื่นใดจากผู้สมัคร แต่เลือกผู้แทนที่ดีไปบริหารงบประมาณการพัฒนาท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะดีกว่า การทุจริตเลือกตั้งครับจะส่งผลเสียหายต่อท้องถิ่นอย่างไร 1ครับท้องถิ่นสูญเสียงบประมาณซึ่งมาจากภาษีของพวกเราเองในการจัดการเลือกตั้งใหม่ 2. ผู้แทนที่เลือกเข้าไปโกงเงินภาษี ทำให้ท้องถิ่นไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ ในเรื่องของการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งนะครับ 7 วันก่อน วันเลือกตั้งหรือภายใน 7 วัน นับแต่วันเลือกตั้ง เพื่อเรียกได้ว่าประเด็นนี้นะครับเป็นเรื่องของก่อน 7 หลัง 7 ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง 7 วัน แล้วก็หลังวันเลือกตั้ง 7 วัน นับแต่วันที่เลือกตั้งนะครับ ขอรับแบบสถหรือผถ31หรือทำหนังสือชี้แจงเหตุที่ ทำให้ไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งหรือไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่ได้ แล้วก็ให้ระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามที่เป็นบ้าน โดยยื่นต่อนายที่เป็นอำเภอหรือนายที่เป็นท้องถิ่น 1ด้วยตนเองหรือมอบให้ผู้อื่นไปแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ ไม่ ได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งต้องเสียสิทธิ์นะครับจะเสียสิทธิ์นะครับ ไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยจะเสียสิทธิ์อะไรบ้าง มาดูครับ ผู้ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งและก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลอันสมควรเนี่ยจะเสียสิทธิ์6ประการ 1. สิทธิ์ในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น 2. สิทธิ์ร้องคัดค้านการเลือกตั้งกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยการลักษณะของการปกครองท้องที่ 3. สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น 4. สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะของการปกครองท้องที่ 5. สิทธิ์เข้าชื่อร้องขอให้สภาท้องถิ่นพิจารณาออกข้อบัญญัติท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าชื่อข้อบัญญัติท้องถิ่น 6. สิทธิ์เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น การมีส่วนร่วมทางการเมืองระหว่างการเลือกตั้ง ในระหว่างที่มีการเลือกตั้งเรามีส่วนร่วมทางการเมืองได้นะครับเช่น ติดตามโฆษณาหาเสียงของผู้สมัครว่าทำผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร สังเกตว่าการทำหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเช่นการเปิดหีบบัตรตรงเวลาหรือไม่หรือมีบัตรอยู่ในหีบบัตรก่อนหรือไม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมในทางการเมือง การเฝ้าติดตามการนับคะแนนว่ากรรมการที่มีการอ่านคะแนนถูกต้องหรือไม่อันนี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมทางการเมือง แม้ว่าการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะตรวจสอบการทำงานของผู้แทนในระดับท้องถิ่นได้นะครับ เช่นการมีส่วนร่วมในการบริหาร เช่นการเข้ารับการรับฟัง การประชุม ของสภาท้องถิ่น และการติดตาม ประกาศต่างๆของท้องถิ่น รวมทั้ง ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำโครงการ หรือว่ากิจกรรมต่างๆของท้องถิ่น การมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ เช่นการติดตามการตรวจสอบการบริหารงานของผู้บริหาร หรือการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาท้องถิ่น การมีส่วนร่วมทางกฎหมาย แล้วก็การเข้าชื่อเสนอร่างข้อบัญญัติ หรือแสดงความคิดเห็นเสนอแนะต่อสภาท้องถิ่น นี่คือ คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะ สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น ท่านสามารถที่จะติดตามเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งท้องถิ่นได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับและท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะสมัครเป็นนายกเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นได้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ ที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสารรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ การเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นการเฉพาะเลยนะครับ กฎหมายระเบียบประกาศที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ ในรายละเอียดเพิ่มเติมได้สแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเราดูคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ